เอ็นดูคุณแม่ซนเยจิน เผยภาพลูกชายตัวน้อย จ่ำม่ำน่าฟัดมาก น่ารักน่าเอ็นดู คุณแม่คนสวย ซนเยจิน โพสต์ภาพกิจกรรมสุดน่ารัก กับการวาดภาพบนตัวของลูกชายตัวน้อย งานนี้แฟนๆ เลยได้มีโอกาสเห็นความจ้ำม่ำของหนุ่มน้อยทายาทสองซุปตา ฮยอนบิน ซนเยจิน แม้จะเป็นแค่แขน ขา มือเท้าแต่ก็ดูรู้ว่าน้องต้องน่ารักน่าฟัดมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับซนเยจินและฮยอนบิน แต่งงานในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งคู่ให้กำเนิดลูกชายในเดือนพฤศจิกายน และมีลูกชายตัวน้อยเป็นโซ่ท้องคล้องใจ และเพื่อความเป็นส่วนตัวของน้องทั้งซนเยจินและฮยอนบิน ยังคงเลือกที่จะไม่โพสต์รูปของลูกชายแบบเห็นหน้าแต่อย่างใด